พ่อโจ พ่อโจเห็นหน้าอยู่บ่จ้า พ่อโจยิ้มแน่
พ่อโจยิ้มเลยจ้า
พ่อโจยิ้มแน่
พ่อโจยิ้มให้จ้า
จ้า
เขาบอกว่าลูกของลูก มึงบอกว่าเป็นลูกแค่นั้น
ยังเอา
ถ้าเป็นลูกก็สิเป็นลูกอยู่
ลูกยัง
ลูกฟุตบอล
โอ้ย
พ่อโจ พ่อโจเบิกเงินเลยจ้า
ยิ้มแน่พ่อโจ
เอา ขอทักทายพี่น้อง สวัสดี สวีดัสทุกคน เอา ขอเสียงคนที่ถึงเลขหมื่นนะ
ฝันเอา ฝันเอา คันเจ้าฮ้องคักปานนี้ เขาเจ้าสิจ่ายบ่ล่ะ
สันดีหลาย สันดีหลาย พี่น้องป้องปาย ทั้งหลายทั้งหลาย ผู้จะไปอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล พี่น้องอยู่หน้าอยู่ป่าอยู่ทงอยู่ดงอยู่เขา
เอามาแต่ไสอีก
แนวละ เอาฟังเพลง
เก่าๆ กางเกงขาเทา เสื้อแถบน้ำโดย บอกคุยลุยออกทางผู้ให้โปรไฟล์ไว้มา เป็นบุญใจข้าที่อ้ายมาทา อยากฮู้จักกัน อ้ายเอ๋ย หัว ใจน้องวัน โอ้โตมันนั้นบ่พอ เว้าก็เว้าน้ออายคนผู้น้อให้เห็น ตายฟ้าเพิ่งยังให้ความหักไก่ขากระดอง เจ้าขับเรียกโอ้ยสวนเฮ็ดหัวมันพอยอมบ่เป็นตายถือต่อ บ่อยากอายดก ย่านอายอายคนสมาลงทนแนมตา เป็นห่วงหักกันให้บ้านกับองบอกคืนตรงตรงว่าน้องบ่สน ผู้สาวงามงามแก้มเกียงคุยลุยมือบ่แปะตองเป็นแฟนอายคงเหมาะสมกว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสาย น้องก็จังเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไปได้ดอกขอบคุณค่ะ หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหาผู้ใด ฟ้าที่ฟ้าแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้านา เฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่เพราะหากินได้ แต่ผักกระเดา เป็นผล ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีพ่อแม่ทางไลฟ์สดทุกคนก็แล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ย่านอายอายคนสมาลบทนแนมตาเป็นห่วงหักกันให้บ้านกับองบอกคืนตรง ว่าน้องบ่สน แก้มเกียงไม่ลุยมือบ่แปะตองเป็นแฟนอายคงเหมาะสม ว่าน้องผู้นี้ เลือกเขาสาย น้องก็จังเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไปได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหาผู้ใด ฟ้าที่ฟ้าแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้านา เฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่เพราะหากินได้ แอบฮักกะเดา น้องนี้มีแค่หัวใจ เลือกเอาซะ น้องบ่สมอายดอก ขอบคุณค่ะ
ขอให้โศกโศกมันมันในมืออื่นเด้อ14บ่
มืออื่น16นี่เลยมืออื่นมันที่หนึ่งตัว
อุ้ย
อื่นมันที่หนึ่ง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันเลย
อีกเพลงหนึ่งก็ได้ค่ะอาจารย์
จะไปถามหามันหรอ
เขื่อนลำปาวค่ะ
โชคโชคหมานหมาน
เออ
ให้ตลกน้ำแน่เด้อกินก๋วยเตี๋ยวเป็นอยู่เด้
เอามืออื่นว่าวันที่14ว่าแม่นติมืออื่น
ตลกก็ใส่เงินอยู่เด้อ
14จังได
มันบ่มีแล้ว
้วันที่30หลงมือหลงเว้นเลยทีนี้
อย่าลืมนะพี่น้อง
โอ้ยก็ว่าความจำดีคือเพิ่นผู้เธอล่ะ
ว่าคือบ้านเขาบ้านเฮาแต่ดอก
ฝากด้วยครับพี่น้องเด้อครับผมฝากเชียร์ฝากแชร์ครับนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับพี่น้องผู้ใดที่อยากเบิ่งกลุ่มปิด
ละซะ ขอบคุณค่ะ
เห็นหน้าเพิ่นจังเลยหัวขวนเพิ่นลูก
ไม่ยัง
เพิ่นดีใจน้ำเฮา
เรื่องคือหัว
และสอยลงไป
ละสายลมยังคอยอาย
เอ้ยว่าซั่นแน่
ตั้งแต่เช้าจนสายยังรออายอยู่ริมเขื่อน
ตลกก็ใส่เป็นเด้อเงินเด้อ
สายน้ำสั่นสะเทือนเหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล้นอายบ่มา
ให้ข่อยนำแม่พ่อข่อยบ่น่ารัก
จนน้ำตาน้องแก้วนั้นดูทางบ่เห็นไง
ขอบคุณค่ะ
เบิดอะไรใจท้อท้อย่อมือ เช็ดน้ำตา น้ำแฟน โอ้ย คนงามเอ่ย
เสียง
ขอบคุณค่ะ
ฝากเชียร์ฝากแชร์
เลือดลำเปล่าผู้บ่าวให้มาเจอ น้องเนียงละเมอไม่มีเงาปานไม่เห็นร่องรอยแล้วหัวใจมันขาดกระเด็น สวยงามเหมือนแสงตะเวนสวยงามเด่นแต่ใจน้องน้องสู หนุ่มเมืองน้ำดำไอ้หำจำหลวงแม่ไอ้นั้นใจแท้แค่สมันคงจะเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักมันยวนน้ำตาสาวหน้าดินร่วงไอ้ไม่ห่วงและสาวเพื่อนละพายไม่ห่วงสาวเพื่อนละเมอพา พี่จ้าเดือนพี่วังดีวังหัวมาฟังความไม่เว้าเลยเศร้าบ่ ถ้าทรกัดของแนวใดถ้าทรกัดของแนวใดหรือถึงใจไอ้บ่เฉลยเนื้อหรือว่ามันเลยน้องก็ไม่เคยและสายตาฉันแล้วรักเดียวนั้นก็คืออายยามเดินสายเพื่อรอคอยคุณนะเช้าเย็นบ่ายเสียสูญหรือว่าบุญของเขาบ่มีหรือว่าบุญของเขาบ่มี พี่จ้าเดือนพี่วังดีวังว่ามาฟังความไม่เว้าเลยเศร้าบ่สนหักเริ่มต้นละความเก่าความหลังแต่ก็ยังโทรหาบ่มีวังเว้นทางอยู่เส้นบันไดจนนอนทุกแรงมาเศร้าไอ้โลกบ่มันมาใจอ่อนลาผู้พี่ไปใส่ใจอ่อนลาผู้พี่ไปใส่น้ำตะนั่งเล่นอยู่ลำเปล่าอยู่ลำเปล่า ขัดของละขัดของแนวใดขัดของละขัดของแนวใดหรือถึงใจไอ้บ่เฉลยลงเนื้อหรือว่ามันเลยน้องก็ไม่เคยและสายตาเฉลยหักเดียวนั้นก็คือไอ้ยามเดินสายเพื่อรอคอยคุณนะแต่เช้าเย็นบ่ายเสียสูญหรือว่าบุญของเขาบ่มีหรือว่าบุญของเขาบ่มีเรือยังพี่วังดีวังเรื่องยังพี่วังดีวังว่ามาฟังความไม่เว้าเลยเศร้าบ่สนหากเริ่มต้นละความเก่าความหลังแต่ก็ยังโทรหาบ่มีวังเว้นทางอยู่เส้นบันไดจนนอนทุกแรงผู้สาวไอ้โลกของมันมาใจอ่อนลาผู้พี่ไปใส่ใจอ่อนลาผู้พี่ไปใส่น้ำแต่นั่งเล่นอยู่ลำเปล่าอยู่ลำเปล่า ขอบคุณค่ะ อีกเพลงหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆที่ว่าตั้งแต่ให้ตลกใบลอย
ขอบ เอาไหม เออ